สวัสดีพี่น้องไปมื้อนี้พาไปกินข้าวปลาไปลิเกนพุ่นละ ไปเลยเฮาไป มาฮอดแล้วพี่น้องเนี่ยสวนในลอนดอน หม่องนี้ก็สวนใหญ่อยู่ดอกประมาณ1,000กว่าไร่น่ะสวนอันรีเจนปาร์คนี่ หม่องที่มามื้อนี้ก็อยู่ติดกับอันลอนดอนซูล่ะครับนี่ กำลังหาหม่องเลือกหม่องลงสิไปนั่งตำบักหุ่งหม่องใด เอาตามมาเลยครับพี่น้องตามมาครับสวนรีเจน อันนี้ก็สิปู สาดปูเสียตำบักหุ่งกิน บ่ทันได้กินข้าว หาหม่องปูเสื่อได้แล้วพี่น้องนี่ใต้ฮ่มอัน บักไก่ต้นไม้ใหญ่นี่ล่ะ ต้นนี้หยังบ่นี่ต้นเมเปิ้ลตินี่ กำลังปูเสื่อ อ้าวเรียบร้อย หาครกก่อนครกอยู่ไสบ่นี่ โอ้ฮ้อน มาแล้วครับนี่คือสากกระเบือ สากกระเบีย อันนี้คือครก ครกมรดก <laughs> อันนี้คือน้ำก้อน เปียกหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำ อยาก ของซ้ำน้ำมาก่อน ซ่อนบ่วง เกียบเอ้ย นี่ปลาเผามานำพี่น้อง นี่ปลาเผา อันนี้มันข้าว นี่เท่านี้ละ เนี่ยมันยำบักหุ่ง บ่ ได้เอาอันนั้นมาใส่ เสียง
ลืมหยังเนาะ
ลืมบัวมาใส่ยำบักหุ่งบ่เป็นหยังดอกยำใส่ครกโลด บักพริกก่อน พริกนี่ก็ล้างมาอย่างดีแล้ว ซื้อบักพริกร้านแขกมา ใส่กระเทียมลงไป เอาเผ็ดบ่เผ็ด จักจวด เผ็ดหลายก็กินยาก ตำโปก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  ตำโปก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  เอา แล้วแล้วบัดนี้ฝานบักฮุงใส่กัน กินตำบักหุ่งแซ่บต้องใจเย็นๆตำบักหุ่งในสวน สวนรีเจนปาร์ค วันอาทิตย์ 12 พฤษภาคม มาแต่เช้า คุณนาย คายากนำงาน ก็เลย บ่ได้มาแต่เช้า สิมา 10 โมง ก็เลยเป็นบ่าย 4 โมงแล้ว ก็ยังแดดดีคือเก่าอยู่พี่น้อง แดด คักแดดแน่มื้อนี้ 25 องศา คืนก็ถ้าเบิ่งอันแสงเหนือ นอร์เทิร์นไลท์ มิดซีรี นอนหลับ เห็นแต่ในฝัน <laughs>
ขมักเขม้นนะคะ
โอ้ย ลืมเอาอัน กุ้งมาตำใส่เนาะ บ่เป็นหยังดอก ขนมเส้นก็บ่ได้เอามา คิดว่า ตลาดสดอยู่ในแคมเดนนี่ล่ะ แคมเดนไฮสตรีท กุ้งก็เลย หน่วยละ 3 ปอนด์ หุ่งป้อมนี่ครับ หุ่งป้อมบ้านเฮา
คิดเป็นเงินไทยจักบาท
คิดเป็นเงินไทยก็สิ 120 บาท เว้ย แต่คันขายนี่ก็ ครกนี่ก็สิได้อยู่ดอก อยู่อังกฤษก็สิครกละ 15 ปอนด์ 15 ปอนด์ หน่วยนี่ก็สิได้สองครก ก็สิได้ 30 ปอนด์ บวก <laughs> เซอร์วิสขึ้นไปอีกก็ ถืกตกครกละอัน ไอ้นั่นพอดี ครกละ ใส่บักนาว ใส่บักเลนนี่นะครับ บักเลนน้อย เลนน้อยมาจากออดี้ คนอังกฤษก็มา หา นอนตากแดดเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ปีละเทื่อพ้อแดด พ้อแดดก็ต้องฟ้าวเลยครับบ่แม่นฟ้าวแล่นหนีเด้ฟ้าวแล่นใส่
โอ้เกือบ
ฟ้าวแล่นนำแดด คันซักซ้ามันสิบ่ทันแดดเขา หาแดดเบิดก็สิได้ไปบินไปเมืองไทย นี่บ่ต้องไปเมืองไทยครับ ไม่ต้องไปเมืองไทยเลย ไสล่ะบักถั่ว หาบักถั่วกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันเอามาอยู่ แสดงว่าลืมอีกแล้วมีแต่แนวลืมมันบ่ได้ลืม ถั่วแขก ผงชูรสลงไป ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลทรายแดงจักหน่อย ใส่ละ โอ้เหียซะนอ เหียซะนอนอ น้ำตาลทรายแดงอย่าใส่หลายนะครับมันสิหวาน ผู้บ่มักหวาน ใส่เพราะมัน ความเติมความนัวความแซ่บลงไป ปลาแดกตัวใส่นอบัดโอ้ปีใหม่ครับ มาอีกแล้ว ปลาแดกไทยเมืองอุดรนำกันปีใหม่
โปรโมตกันดีแท้
<laughs> เกียบเฮียเกียบเฮีย ยกเทลงรถเว้ย โจก เรียบร้อยครับ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว โอ้เป็นตาแซ่บครับ น้ำลายไหลแล้ว
เลือดไหลสู่คุกเด้อล่ะเชฟ
<laughs>
จะยากเด้
ไหลลงในโคก <laughs> น้ำลายไหล <laughs> ตำบักหุ่ง มาเด้อพี่น้องเอ้ยฝรั่งมาเด้อกินตำบักหุ่ง โอ้ฝรั่งหลายกระดอกกระเดี่ยมื้อนี้ และแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ตำบักหุ่งเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับตำบักหุ่ง หาถุงพลาสติกใส่กัน มันจะเปียก มันจะเปียน นี่แหละครับชีวิต เมืองอังกฤษก็อยู่จั่งซี้ละ หากินนำมันสวนนำหยังไปนี่ละ ชีวิตของคนอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็พูดได้ yes no okay <laughs> Good morning <laughs> ตำบักฮง โอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย หาแนวกินแซ่บแนวกินนัวบัดนี้บ่มีได้นี่กิน ตำบักหุ่งอิหยัง แซ่บกะดอกกะเดี้ย บ่มีแต่ข้าวปุ้นละ เริ่มเอามา ก็กินเท่านี้แหละครับ กินแซ่บๆ อย่าไป เรื่องมาก นี่บักหุ่งอีหลี หาลางคนเขาเจ้า บ่อยากซื้อเขาเจ้าไปหาเอาหัวสวีทมาตำ คล้ายๆกัน แต่ว่ามัน บ่คือบักหุ่ง เอาได้แล้ว นี่ก็บักหุ่งตำบักหุ่ง เครื่องในไก่
ข้างนอกก็มีแต่ข้างในไก่
นี่แล้วครับเนี่ย นี่ เครื่องในนี่เขาว่านั่น แกสซ่า ไตไก่ ภาษาฝรั่งเอิ้นแกสซ่า อันนี้ก็ปลาเผาครับ นี่มันเผาปลา ปลาเผาหรือเผาปลา ปลาเผา ปลาเผาลอนดอน เผาแซ่บเผานัวปลาเผาเกียร์ครับ ปลาซีบีมเผาเกียร์ มาบัดนี้แล้ว ผักก็ใส่นี่นี่แล้ว บ่ต้องเอาออกแล้วมันสิเปื้อน จานซ้ำน้ำมะกวนซ้อน มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนี่ก็ข้าวครับ ข้าวดำ กินแล้วบ่เป็นเบาหวาน ข้าวดำ กิน หน่อยแซ่บหน่อย บ่กินบ่แซ่บครับมา มาเด้อพี่น้องมา เอิ้นยากแท้ฝรั่งก็ได้มาแม่ บ่มาข่อยก็กินแล้วล่ะ ข่อยขี้คร้านหา นี่ เรียบร้อยโรงเรียนจีน ตักตำบักหุ่งใส่ บ่ได้เอาข้าวเหนียวมา เนาะจะแซ่บ เสียมมันก่อนเสียมมันก่อน โอ้แซ่บหลาย เครื่องนัว บ่นัวแน่ผมรสใส่หาบ ผัก กินผักยังไง ได้สลัดคืองัวคือกล้วย ปลา วันนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เกลี้ยงบ่
เกลี้ยงตับ ตำบักหุ่งบ่พอ แซ่บหลาย เหลือแต่จานบัดนี้ เอิ้นฝรั่งมากินนำ เขาเจ้าก็บ่มา เขาเจ้าเหม็นปลาแดกว่า ไอ้เหม็นปลาแดก เอิ้นฝรั่ง <laughs> แซ่บครับ แซ่บคัก แซ่บแน่ กินอิ่มแล้วก็สินอนแล้วบัดนี้ อากาศก็ลมพัดวีวี อยู่ในฮ่มเย็นอยู่ คันตากแดดก็ฮ้อนหลาย นะครับ แล้วแล้วบัดนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เชฟอีสานอินดี้ อยู่ในลอนดอน มื้อใดว่างก็สิพาไปหากินข้าวทางทะเล มื้อนี้ก็มากินอยู่ในสวนรีเจนต์ซะก่อน สิได้พาไปหากินบักหอยนางรมหลายๆ นำทะเลเมืองอังกฤษ แซ่บครับ แซ่บ บ๊ายบาย